สวัสดีครับรุ่นนี้นะครับก็จะเป็นเครื่องโฮโมนะครับเป็นเครื่องโฮโมแบบไฮดรอลิกนะครับตัวปรับตัวควบคุมนะครับก็จะอยู่ติดกับหัวตัวเครื่องนะครับ ตอนนี้เราเสียบปลั๊กเรียบร้อยนะครับ นี่เลยนะครับ วิธีการใช้งานนะครับตัวนี้นะครับก็จะเป็น stop นะครับ ส่วนตัวนี้นะครับก็ จะเป็นกดเริ่มใช้งานนะครับแล้วก็ปรับถ้าเรากดตัวนี้ปุ๊บก็หยุดแล้วนะครับแล้วก็ ปรับไม่ได้เลยนะครับตัวควบคุมแล้วก็ เริ่มจากตัวนี้นะครับ ก็ปรับ ส่วนตัวนี้นะครับก็จะเป็นปรับขึ้นลงนะครับส่วน วิธีปรับขึ้นลงนะครับ ปุ่มนี้นะครับ นี่เลยนะครับ นี่เลยนะครับ ปรับระดับต่ำสูงขึ้นลงได้นะครับ เดี๋ยวเราไปดูการปั่นของเครื่องนะครับว่าแรงขนาดไหนครับ อันนี้เราปรับ รอบ ความเร็วของการปั่นนะครับอยู่ใน300 3,890นะครับ อันนี้ปรับยังไม่สุดเลยนะครับรอบความเร็วจะ ได้มากกว่านี้นะครับถ้าปรับแรงเกินกว่านี้นะครับก็คือน้ำมันจะพุ่งนะครับเพราะว่ามันเป็น ถังไม่ใหญ่นะครับ มีปั่นให้ดูกันเฉยๆนะครับ